สวัสดีครับผมพนมกรนะครับ
สวัสดีครับผมดงครับ
วันนี้ผมนะครับก็จะพา น้องชายของผมนะครับ ลุงนี่แหละไป สร้างนะครับ ตามแผนที่ผมว่านะครับก็คือสร้าง ห้าง ไม่ใช่ห้างหรอกนะครับสร้างที่พักนะครับสร้างที่พัก แบบข้ามแม่น้ำไปเลยนะครับ อาจจะเขาน่าจะยังไม่เรียกว่าแม่น้ำนะครับเขาน่าจะเรียกแค่ ห้วยเล็กๆนะครับ เดินทางกันไปนะครับ หลังจากที่ เดินทางมา สุดแสนจะนานแสนนานนะครับ ก็มาถึงห้วยแล้ว ซึ่ง ก็ตามที่ผมคาดไว้นะครับผมก็พูด ส่งๆไปตั้งแต่ที่เริ่มมาแล้วนะครับว่ามันน่าจะแห้งไปแล้วซึ่งมันก็จริงๆนะครับมันแห้งไปแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะลอง เดินทวนขึ้นไปข้างบนสักนิดนึงก่อนนะครับซึ่งเมื่อกี้ผมมานะครับผมก็เหลือบตาไปเห็น นี่ข้างล่างนี้ยังมีน้ำอยู่นะครับ นี่เลย ตรงนี้นะครับมันยังมีน้ำอยู่ ซึ่งถ้าเดี๋ยวข้างบนไม่มีผมก็คงต้องมาสร้างที่พักตรงนี้นะครับ โอเค ซึ่งแถวนี้เนี่ยไม้ไผ่ก็เยอะพอสมควรนะครับก็ถือว่าน่าจะสร้างได้ง่าย โดยการตัดพวก ไม้ไผ่อะไรแถวนี้นะครับมาทำถ้าเกิดข้างบนไม่มีน้ำนะครับแต่ตรงนี้มี ยังไงข้างบนก็ต้องมีนะครับถ้าไม่มีก็อย่างที่ว่าตรงนี้แหละ โอเคไปกันต่อ ผมก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ข้างล่างนี้นะครับก็จะเป็นห้วย ห้วยเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่า ไม่น่าจะมีเหมือนกันนะครับมันแห้ง ฝั่งนี้คือ ห้วยที่เมื่อกี้ ผมดูไม่มีน้ำนะครับเหลือนิดเดียว ก็เลยเดินขึ้นมา เรื่อยๆ เดินยาวๆไปนะครับ เดินมาตั้งไกลแสนไกลนะครับ จากข้างบนมาจากเมื่อกี้มา ตรงนี้ พอมีน้ำอยู่นะครับ อืม ก็ เดี๋ยว ลองดูว่า จะสร้างยังไงนะครับจะไปข้างบนอีกหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับพักกินน้ำก่อน เหนื่อยสุดๆก็ผมมาถึงตรงนี้นะครับซึ่ง ได้ยินไก่ป่าขันฝั่งนู้นเดี๋ยวผมจะไปเป่ามือนะครับ แล้วก็เอาของไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาสร้างที่พักตรงนี้แต่ผมจะไปเป่ามือต่อไก่ ดูว่ามันจะมาหรือเปล่าถ้ามาเนี่ย เผื่อทุกคนเห็นนะครับ ขันอยู่โอเคเดี๋ยวผมขอรีบไปเป่ามือต่อก่อนนะครับ อยู่แค่ตรงนี้นะครับอยู่แค่ตรงนี้ คือตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมจะเป่ามือนะครับ ดูว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น อยู่นู่นอยู่นู่นนะครับเมื่อกี้ผมเห็นไม้ไผ่ขยับอยู่ มันเงียบไปแล้วนะครับ เงียบทุกคนเงียบ เมื่อกี้ที่ผมเห็นผมเห็นไม้ไผ่ขยับนะครับ น่าจะมันบินหนีหรือเปล่านะครับไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า เงียบเลยนะครับ ไม่มีเสียงขันต่อไม่มี อะไรเกิดขึ้น ก็เดี๋ยวเราไป สร้างที่พักกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะสายเอา ไป นี่ไงน้ำนะครับ ยังไงเราก็ไม่อดตาย นี่เลย โอ้โห อืม ร้อนๆอย่างนี้นะครับธรรมชาติสดชื่นดี ก็ ทำเลนะครับ น่าจะตรงนี้เลยแหละ ผมคิดว่านะครับ อืม ผมคิดว่าน่าจะสร้างแบบ ข้ามแม่น้ำไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันกว้างเกิน นี่ถ้าจะข้ามเนี่ยต้องตรง ก้อนหินก้อนนี้นะครับ พาดยาวไปฝั่งนู้นเลยซึ่งมันจะ ยาวเกินนะครับมัน ไม่ดีหรอกนะครับทำไปก็เหยียบเปล่าแค่นั้นแหละ ก็เดี๋ยวผมจะ ตัด ไม้ไผ่ต้นนี้นะครับ แล้วก็ คนลงมาแล้วก็ ทำเป็นพวกฐานพวก คานอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ใช้ต้นไม้ไผ่ต้นนี้ด้วยแหละนะครับ ในการผ่าฟากผ่าอะไรต่างๆนะครับ โอเค บรรเลงกันเลย ระหว่างที่รอไฟติดนะครับ ผมสองคนก็ ไปหา วัตถุดิบทำกับข้าวในค่ำ ในในมื้อนี้นะครับอืม อืมซึ่งพวกผมสองคนเนี่ยก็ยังไม่ตั้งข้าวไว้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวพวกผมเนี่ยมานานเดี๋ยวข้าวมันจะไหม้เอานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ลงนะครับ ตัด ต้นไม้ต้นนี้นะครับแล้วก็ไปทำ เอ่อ ไม้ค้ำหม้อนะครับ เสียงปืนจากพราน หรือว่าเสียง ประทัดก็ไม่รู้นะครับ ส่วนผม ก็นี่เลย หาอาหารนะครับ มัน ยอดมันแตกหมดแล้ว กินได้อยู่หรือเปล่าเนี่ย มีอยู่ต้นนี้นะครับต้นนี้ยอดยังไม่แตกนิดเดียว แต่ต้นนิดเดียวนะครับ ต้นนี้กับต้นนี้ นี่นะ ยังไม่แตกส่วนสามต้นนี้นะครับ ยอดมันแตกหมดแล้ว ตัดไปก็กินไม่ได้นะครับก็ไม่ตัด ตัดเฉพาะต้นที่กินได้นะครับ นี่ทุกคน ผมลองตัดแกนดูแล้วนะครับซึ่ง มันแข็งนะครับมันกินไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ในเมื่อหาวัตถุดิบไม่ได้ ก็ไม่ต้องกินนะครับ <laughs> คุณเล่นนะครับ ผมได้เตรียม ผักอะไรพวกนี้นะครับที่แบบมีประโยชน์นะครับมาจากบ้านแล้ว ในมื้อนี้เนี่ย ไม่ใช่บะหมี่เหมือนเช่นเคยแน่นอนนะครับ เพราะว่าผม ไม่มีตังค์ซื้อบะหมี่แล้วนั่นเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ผมกินมันเยอะแล้วนะครับผมก็เลยไม่อยากกิน ผมก็ เลือกที่จะกินผักสมัครกัวนะครับในมื้อนี้ ซึ่งดูดูไปเนี่ยไฟของผมก็ติดแรงมากแล้วนะครับนี่ ว้าวสุดยอด ก็เดี๋ยวผมต้องมาซาวข้าวแล้วก็ตักน้ำที่นี่นะครับเพื่อไปใช้ข้างล่างนี้นะครับเนื่องจากข้างล่างเนี่ยน้ำมันน้อยนะครับก็เลย เอาข้างบนนี้ดีกว่านะครับ ผึ้งเยอะมากนะครับในช่วงนี้ ที่ไหนมีน้ำนะครับที่นั่นก็จะมี สัตว์ป่านะครับในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีผลไม้อะไรมากนะครับถ้าเกิดว่า มีผลไม้บางต้นเนี่ย สัตว์จะชุกชุมนะครับแล้วก็มันจะมีแม่น้ำบางบ่อนะครับไม่ใช่แม่น้ำหรอกนะครับเป็นห้วยนะครับที่มันจะเหลือบ่ออย่างเงี้ยนะครับเป็นบ่อบ่อบ่อไป มันจะ บางบ่อเนี่ยมันก็จะแบบมีสัตว์ชุกชุมนะครับ โอเคผมขอซาวข้าวก่อนนะครับ โอเคผมคิดว่าน้ำผมเนี่ยน่าจะพอแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ซาวข้าวเรียบร้อยนะครับ โอเค ไปไปหุงข้าวกันก่อน ระหว่างที่รอข้าวสุกนะครับผมก็จะให้ทุกคนเนี่ยฟังเสียงธรรมชาติรอบๆในช่วงเวลานี้นะครับ นะครับทุกคน ก็อาหาร มื้อนี้ของผมก็คือนี่ถั่วนะครับผมก็ ทำความสะอาดหรือว่า เตรียมเรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่เลย นี่คือน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมจะ ต้มน้ำมันทอดน้ำมันให้มันเดือดๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเทน้ำลงไป จากนั้นก็ใส่ถั่วลงไปนะครับ ดูผมทำเอาก็แล้วกันนะครับ นี่เลยทุกคน กับข้าวก็สุกเรียบร้อยนะครับ ถั่วนี่ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ แต่ว่ามันจมอยู่ข้างล่าง นี่เลยข้าวผม สุดยอด สวย ซึ่งถั่วนี้เนี่ย กลิ่นมันแบบ ได้อยู่นะครับ น่าจะอร่อยสุดๆ
một số là tu nuôi giò hả?
อืม